นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ สีสีสิทธิพระพรบวรเวนวิเศษอติเลกเตโช ชัยตุภวัง ชัยมังคลาชัยมหามงคลมือนี้แม่นมือสันวันนี้แม่นวันดีวันดีที่อามุตตโสก ตกใบนี้แม่นตกไม้จานขันใบนี้แม่นขันไม้แก้วเท่าแก่ตกแต่งแล้วจึงได้แต่งป้าควรมีเครื่องกันพำพร้อม เท่าแก่มานั่งล้อมอ้อมอยู่ป้าควรซ้อนลอนใจลายมีทั้งฝ่ายผู้แกน มีทั้งแหวนใส่ก่อยปัดหน่อยซอยสังวานอาหารลายเลือหลากสัพพะภาคพร้อม ทุกสิ่งทุกอันมีทั้งผู้พันและหมากขีบเป่าวางหีบเดาดา มาละหอมห่วงเห่าเหล่ากองแก้วยกใส่ป้าควรชวนกันมามวนเต่าเข่าต้มกวย บายสีคายหน่วยดีเจียงปอดพยอดไทยทศสาพลยานองค์มาแต่เมืองปากวัดแกวงนา ตักเสือกุนสีกุนปานสมสีสันงามสะพาดเท้าจึงมี ปานราชาอาญาปงสิทธิ ชัยพระพรบวรเวนวิเศษอติเลกเตโช ชัยตุภวัง ชัยมังคลังดังนี้เป็นข่าวปรากฏข่าวเป็นปี สามฤทธิชัยโชคประกอบโยกเป็นมิง เมียควรตามสมควรโบราณกล่าวไว้กันดอกไม้ยกขึ้นเพียงตากันสมมาลุงตาเจ้าโคด โพดเข้าไว้เงินข่าวลูกสาวกกเปิ้นมาดคาลาย ลูกสาวปลายเปิ้นไม้คาหมากบ่อยากแค้นดีลี ปูนแปงดีพ่อแม่ทั้งเฒ่าแก่และตายาย ฝนห้วยหำปีใหม่ฟ้าหำฮ้อง เดือนสาม ฝูงสาวงามมาโฮม บ่าวมาสมสาวงามกะกวาง บ่ได้อ้างว่าว่าเป็นสอง ขอเป็นดองฮักยิ่ง ลูกแก้วกิ่งพ่อแม่ประสงค์ ฝูงวงศาตายายเบื้องปู่เปิ้นฮู้แล้ว ตกแต่งปูนแปง เอาคำแพงมาเป็นลูกแก้ว บัดนี้ข้อยจักเจิญเอาขวัญให้เจ้ามานำกัน อยู่เทียมเป็นคู่ ให้ขวัญนั่งอยู่ ทัดดอกกุ้มปูมบานจุ่มเจียแม่นดอกขัดเขา ทัดดอกเขากวนตาเกศางามตั้งไหล เทียมเท้าใหม่วันดี ขอให้ขวัญชมสี ทั้งสองหมู่เจ้าหีบเฝ้าแล่นมาเต้า ในเนื้อในคิง เข้ามาอยู่ให้มันแน่นอิงติง ตั้งแต่มื้อนี้วันนี้ ว่ามาเยอะ มาเยอะ ขวัญเอ๋ย ยามเมื่อตาเว็นค่ำลงลับป่าแสง ยามเมื่อตาเว็นแดงลงลับป่าไม้ ควรเจ้าไปอยู่หนเหนือหรือใต้ ก็ให้หีบมาเทียมคิงอย่าซา ควรเจ้าไปอยู่ปากว่าแดนไกล ก็ให้มาสามื้อนี้วันนี้ ควรเจ้ายังอาลัยนำสู่เก่า ก็ให้มาสามื้อนี้วันนี้ ว่ามาเยอะ ขวัญเอ๋ย ให้มาสาเกศเก่า ทัดดอกบัวละพัน ให้เจ้ามาทาจันทร์แม่เจ้าแต่งไว้ ทัดดอกไม้ของเกศสวยรวย มวยผมงามประสงค์ใส่ซอง ฝูงพี่น้องบ้านใต้เปิ้นคอยหา สาวบ้านเหนือเปิ้นมาคอยเบิ่งหน้า เปิ้นสาเจ้าบุญกว้างสุภาย ให้เจ้ามาเสวยง่าย ปะควรแต่งใหม่ให้ได้ป้อนข้าวไข่ ควรเจ้าทั้งสอง ตามทำนองโบราณกล่าวไว้ หมอบอกให้ว่ามื้อนี้วันนี้ข้อยจักเอาสองสี เฮียงหมอนสอนเสื่อ ให้เจ้าได้สืบเสื้อพ่อแม่แทนเฮือน วันปีเดือนผลลงห้วยหำ วัน 7-8 ค่ำให้เจ้าอยู่จำศีลเด้อนางเด้อ วัน 14-15 ค่ำ ให้เจ้ายินดีตักบาตร อย่าได้ขาดท่านศีลเตชยา ควนคิ้วให้เข้ามาอยู่คิ้วลีลา กวนตาให้เข้ามาอยู่ตายิ้แย้ม กวนปากแก้มและกวนคาง กวนเอวบาง กวนนมพำพร้อม ให้เข้ามานั่งล้อมอ้อมอยู่พาขวัญ ว่ามาเยอะ ขวัญเอ๋ย วันนี้แม่นวันดี มื้อนี้แม่นมื้อเฮา ผู้เฒ่าเกิดเป็นสาว ก็ว่าแม่นมื้อนี้วันนี้ คอยท่านได้แทนเฮือน ก็ว่าแม่นมื้อนี้วันนี้ นอนหลับได้เงินหมื่น ก็ว่าแม่นมื้อนี้วันนี้ นอนตื่นได้เงินแสน ก็ว่าแม่นมื้อนี้วันนี้ แขนเท้ากายแขนนาง ก็ว่าแม่นมื้อนี้วันนี้ ข้าวเต็มช้างล้นคือ ก็ว่าแม่นมื้อนี้วันนี้ 3 วันเจ้า 3 วันให้เจ้าได้แก้วมงคลมาถ้าเจ้าเด้อ 5 มื้อให้เจ้าได้เสื้อผ้ามาหาเจ้าเด้อ ให้แขนเท้ากายแขนนางสุขสบายพำพร้อม ให้มีใจอ่อนน้อมตั้งต่อชมเชยผู้เป็นเขย ให้เจ้าทำใจกว้าง เจ้าอย่าได้กล่าวอ้าง สรรพสิ่งอันใด ไล่ไกลให้เจ้าว่าสู้ ไล่มาให้เจ้าว่าเซ ไล่ควายให้เจ้าว่าฮือ เจ้าอย่าดื้อเตะเตียวซุยลุย ต่อหน้าเจ้าโคตรปากอย่าโพด สรรพสิ่งอันใดให้เจ้ามีใจใสต่อนางแก่นไทย ผู้เป็นเขยเจ้าอย่าแข่งคำเว้า เห็นพ่อเฒ่าแม่เฒ่าให้ยำเกรงผู้เป็นผัว เจ้าอย่าเซ็งเสียงปาก อย่าไปถากคำจา คันไปไฮ่ให้เจ้ารีบมา คันไปนาให้เจ้ารีบด่วน อย่ามักม่วนเหลือหลาย อย่าตื่นสายลุกยาก อย่าได้ปากเกินโต ผู้เป็นผัวให้ฮักเมียจนแก่ ให้คือพ่อคือแม่ของโต อย่าพาโลเลาะบ้าน อย่าขี้คร้านนอนเว็น อย่าไปเห็นสาวแก่ อย่าไปแก่กัววง อย่าไปโกงใส่โคตร อย่าเว้าโพดคันเห็น เฮ็ดบ่เป็นให้เจ้าถามไถ่เด้อคำเด้อ เฮ็ดบ่เป็นให้เจ้าถามไถ่ อย่าไปใหญ่กว่าลุง อย่าไปสูงกว่าป้า อย่าไปด่าวงวาน อย่าไปผ่านสุมแสง ผู้เป็นเมียเจ้าอย่าแข่งคำเว้า ตื่นแต่เช้าลุกก่อนผัวโต อย่าเสียงโวสุยเสียด อย่าไปเคียดไว้ว่า กันไปไฮ่ให้เจ้ารีบมา กันไปนาให้เจ้ารีบต้าว เห็นผู้บ่าวเจ้าอย่าไปซ่อนหล่อนเส้นแล่น คันได้ยินเสียงแคนเจ้าอย่าไปลำฟ้อน อย่าไปย้อนใส่เสียงกลองหล่านางเอ๋ย เจ้าอย่าไปจองห้องใส่ปู่ใส่ย่า อย่าไปด่าอาวอา คันไปมาให้เจ้าคมเคียม อย่าให้เสื่อมสุมแสงหล่านางเอ๋ย เจ้าอย่าไปแฮงฝืดฝาด อย่าประมาทปู่ย่าของโต อย่าไปโสความเก่า อย่าไปเล่าความเดิม อย่าไปเสริมคนอื่น อย่าไปตื่นเสียงคน อย่าไปวนเอาของเพิ่น คันเพิ่นเอิ้นจั่งคอยขาน คันเพิ่นวานจั่งคอยซอย ให้เจ้าไปคอยมาคอยเห็นโคตรวงวานหล่านางเอ๋ย เจ้าอย่าไปพานเถียงพ่อเถียงแม่ เห็นคนแก่ให้เจ้าจาไขเด้อนางเด้อ เห็นคนแก่ให้เจ้าจาไข เจ้าเป็นลูกสะใภ้ให้เจ้าฮักเมียผัว เจ้าอย่าเว้านัวนัว ควรผัวเซิงสู่ เจ้าผู้ฮู้นักปราชญ์ฟังธรรม เถิงเดือนดำ อย่าได้ไปเที่ยวเล่นยามค่ำ เฮือนหลังต่ำนั่นแม่นเฮือนอา ชายคาสูงหลังใหญ่กะถอดใส่ปันลม สองกลมนั่นแม่นเฮือนพ่อเกย ซานต่อหลังสูงแม่นเฮือนลุงและเฮือนป้า ได้กินซี้นให้เจ้าส่งเฮือนอา ได้กินปลาให้เจ้าส่งเฮือนย่า ปันสาเจ้าบุญกว้างสุภาย มีลูกชายให้ได้ผู้ประเสริฐ ให้เจ้าได้ลูกแก้วเกิดฮ่วมอุทร ให้เจ้าฟังคำสอนตายายพ่อแม่ ใจแผ่กว้างพี่น้องวงศา ตาเบื้องซ้ายเจ้าอย่าเหลียวดูซ้าย ตาเบื้องขวาเจ้าอย่าแลหาสู่เทิง ยามแลงให้เจ้าแต่งผ้าขาว เถิงยามเช้าให้เจ้าแต่งผ้างาย อย่าได้นอนหลับหลาย ตื่นสายผิดฮีต ให้เจ้าจีบหมากไว้ ประสงค์แต่งผ้างาย เจ้ามีผัวให้เจ้าถิ่มใจเก่า เหล้าไหน้อยให้เจ้าย้ายไป เหล้าไหใหญ่ให้เจ้าย้ายคุณ เมื่อมงคลของเจ้านางแก้ว หมอเก่าแล้วซ้ำเติมถวายพรเป็นคำสอนพระอินทร์สั่งโลก เจ้าหากมีโศกแล้วให้เจ้าคอยเพียรเอา ว่ามาเยอะ ขวัญเอ๋ย ควรเจ้ามาฮอดไฮ่อย่าไปสนป่านา ควรเจ้ามาฮอดนา อย่าไปสนป่าเขา ควรเจ้ามาฮอดเหย้าให้อยู่ซุ่มกินเย็น ขอให้ลูกหลานหลายแห่นมาล้อม อยู่พร้อมหน้าญาติหมู่วงศา คันฝนตก อย่าได้ไปทางหลัง คันฟ้าฮ้องเสียงดัง อย่าได้ไปทางหน้า ให้โรคภัยพ่ายแพ้ หายขาดจากกาย สัพพะเคราะห์ทั้งหลายให้หนีหายไกลห่าง สัพพะภัยต่างๆให้หนีห่างไกลสูญ ให้พวกเจ้าสุขสมบูรณ์ เป็นฮ่มโพธิ์แก้ว ควรเจ้ามาฮอดแล้ว ให้มาเข้าแม่นสู่คิง ให้มันมิดอิงติง ตั้งแต่มื้อนี้วันนี้ ว่ามาเยอะ ขวัญเอ๋ย ความเจ็บเจ้าอย่าได้ ความไข้เจ้าอย่ามี ให้พวกเจ้าได้เป็นเศรษฐี มหาเศรษฐี มีอายุยืนยาวยิ่ง ได้มีเป็นทุกสิ่ง สมปรารถนา มีพลานามัยแข็งแรง บ่แก่บ่เฒ่า ให้ได้เป็นเจ้าโคตรตุ้มหมู่วงศา ว่ามาเยอะ ขวัญเอ๋ย ควรผัวให้เจ้ามาสมเมีย หนีนำหนีนำ ถึงยามค่ำให้เจ้าเข้าบ่อนนอน หัวเฮียงหมอนให้เจ้าฮักห่อ ให้เจ้าตั้งหน้าต่อกระทำแต่ความดี ความสุขมีเพียงพอบ่น้อย แลงค่ำคอยให้เจ้าอยู่ สวัสดี ชัยตุภวัง ชัยมังคละ ชัยมหามงคล จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง ก็ข้าเทอญ สัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะ สัพพโสตถี ภวันตุเต ศรีศรีสิทธิชัยภิรมย์พรหมะสวัสดีไมตรีชัยโชค ฝูงข้าทั้งหลายขออัญเชิญเทพยดาเจ้าท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ กับทั้งครุฑนาคอยู่ฟากฟ้าภายบน เจ้าจงพาลี้พ้นขึ้นสู่เมืองฟ้า อวยหน้าขึ้นสู่เมืองสวรรค์ กับทั้งสกุตนวิเศษภาวนา เจ้าจงเสด็จออกหนีไปแล้ว ขอให้ฝูงข้าทั้งหลายจึงได้อาราธนาเทพยดาเจ้าทุกหมู่เข้าสู่ฟังธรรมจำศีลบ่ประมาท อันหนึ่งฝูงข้าทั้งหลายได้ปรารถนาต่างๆ กัน บางพ่องปรารถนาให้หายโรคาพยาธิ บางพ่องปรารถนาได้อาราธนาศีลยอดยิ่ง ฮู้แจ้งสิ่งของทาน จงเสด็จยานขึ้นสู่เมืองฟ้า อวยหน้าขึ้นสู่เมืองสวรรค์ ทุกตนทุกตนทุกองค์ทุกองค์ก็ข้าเทอญ